ใส่เลือด แต๋วไว้กับตะไคร้ครับ แล้วก็ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับผม ลงสักหน่อยหนึ่งดับคาวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมทั้งไทยและต่างประเทศทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแหมแล้วนะครับ กับภพครับผมชวนกินนะครับ มาเด้อ วันนี้ก็มีเมนูประจำช่องครับผม ก้อยเนื้อนะครับ อีกแหมแล้วนะครับ วันนี้ มาเด้อครับผม ไปตลาดแต่เจ๊านี้นะครับ ทำก้อยเนื้อกินนะครับ มันเหมือนเตื้อนะครับ วันนี้ ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนอีกแหมแล้วครับ มา มาครับผม แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่เลือดนะครับ จะมีอันนี้นะครับ อันนี้ผมใส่เลือดแต๋วไว้กับตะไคร้ครับ แล้วก็ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดนะครับ ก็เทลงไปเลยนะครับผม ลอยเลียด นี่ใส่ตะไคร้หลายๆนะครับ <laughs> อันนี้หล่นไปใส่ มาเด้อครับผม เมนูโปรดประจำช่องครับวันนี้ พริกครับ ใส่ลงมาเลยครับ มา หิวข้าวครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพิ่มเติมเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าตัวนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณทุกๆแฮงกำลังใจนะครับ มา ใส่เลยดีกว่าครับ กับแกล้มกับหลายอย่างอยู่ครับวันนี้ บะฮอย ยอดบะฮอย นี่ฮะ อุ้ย <laughs> หลุดมือ ข้าวเหนียวก็มีนะครับเนี่ย ใส่ครับ ก็เสียงก็บ่ค่อยดีนะครับ ไมค์บ่ค่อยดี สั่งไปแล้วครับ แต่ยังบ่มาถึงเตื้อ เลือดนี่ก็เอา ตะไคร้ซอยใส่กับใบมะกรูดนะครับ ให้มัน ซอฟต์ลงสักหน่อยหนึ่งดับคาวนะครับ ใส่กับข้าวเหนียวนี่ครับ ตกแน่ครับวันนี้ฝนครึ้มมาแล้วครับ พริกเขียวๆนี่บ่ค่อยเผ็ดแล้วครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับ เมนูโปรดนะครับผม <laughs> ปรับบ่ถูกเลยครับ ประมาณไหนเนาะ ผมก็ดูบ่ฮู้แล้วครับ มาครับผม ใส่ครับ อื้อหือ โอ้ย อื้อหือ น้ำตาแตกเลยครับวันนี้ โอ้ เผ็ด บ่ฝืนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินน้ำก่อน อื้อหือ โอ้ อิ่มเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ โอ้ย กินบ่หลายๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ